กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Pokemon soul silver extreme randomizer wheelock นะครับ ก็วันนี้นะครับที่เรากลับมาในเกมนี้ก็เพราะว่าเราจะมา ลุยป่า <laughs> ใช่ครับซึ่งมันเป็น สิ่งที่ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ part ที่เราพี่จับไม่ได้สักตัวนะครับ ตอนนี้คือบอสเดอะแบกเรามีแค่4ตัวเองเนาะส่วนลูกกระจอกพี่ไม่เอามานะครับเพราะว่า มันเกะกะเอ้ยนั่นมัน คุ้นๆนะแต่ขอเวลาแป๊บนึง เราสามารถเดินอ้อมได้เนาะ เดินอ้อมไปเอาของนั่นแหละ <laughs> มันมีให้เอา HM อยู่นะ HM 4เอ้ย TM ใช่ไหม TM 4 Headbutt ป่ะ ถ้าจะไม่ผิดมันคือ Headbutt นะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะแต่มันแรนดอมอ่ะพี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรเนาะ กระตุกมาก มอนก็เยอะเยอะเดี๋ยวฆ่าทิ้งให้หมดเลย พี่ว่ามันดังไปเนาะเบาหน่อยพี่ต้องขอโทษนะไอ้2คลิปที่แล้วมะ ใช่ไหม ไอ้คลิปโบสไตล์ part ที่33เอ้ย34สิ มันกระตุกนิดหน่อยนะครับ ก็พี่ก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับสำหรับ แฟนๆโบสไตล์เนาะ โอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้ย <laughs> พื้นหญ้าสั่น เอ๊ะฉันใช้ท่า Headbutt นะในการต่อยโปเกมอนให้แม่งตกลงมา นายอยากให้ใครเรียนไหมล่ะ จริงเหรอ เอาจริงเหรอครับเนี่ยเขาจะให้เราเรียนท่า Headbutt ฟรีๆนะครับ ลาติสายกายภาพด้วยเอาดิสนีย์บอลออกแล้วกันเนาะ มาเราเรียนให้ลาตินะครับ Yes ครับเราจะเรียนให้กับน้องลาติ โทษนะฉันเรียนให้ลาติไม่ได้นะเอ้า อะไรอะลุง <laughs> โหลาติทำไมลาติเรียนไม่ได้ อันนี้ตีเวทอะ อันนี้ก็ได้อยู่นะแต่ว่าท่ามันครบแล้วอะ ไม่มีตัวอะไร ที่เราต้องการให้เรียนท่า Headbutt เลย ไปเหอะ โอ้ยมอนก็เยอะเยอะ โอ้ยจะบ้าตายมอนเยอะเปะมอนเยอะไปบางที <laughs> โอ้ รันรันรัน ปื๊ดนั่นมัน จำได้นะอยู่ใน part อะไรนะ part แรกๆเลยอะที่เราไปเจอคนเนี้ยเต้นอยู่อะ อะไรเอา yes ไปก่อนแล้วกันอ่านไม่ทัน <laughs> เอาลาติ เอ๊ะอ้าว see you โชคดีลาตี <laughs> กลับมา อ้าว งงงว่ะ มาครับ ได้ Rose Incense ละ เออ เจอมอน ก้อนเบะ เอาจริงในนี้นะครับ มีเทรนเนอร์เยอะมากเลยนะ เทรนเนอร์ในนี้เยอะมาก ถึงมากที่สุดนะครับ พี่ก็เลยจะเอาลาตินำอ๋อ เอ้ามันออกแล้วเหรอ What the เอ้ามันจบแล้วเหรอ มันออกแล้วเหรอ <laughs> งง อันนี้คือพี่งงมากเลยนะ นี่ แล้วทำไมข้างล่างมีโปเกบอลน่ะ เราไปเอาลองใช้เซิร์ฟเหรอ เอ้ามันออกแค่นี้เหรอ อ้าวหรือพี่จำผิด พี่น่าจำผิดแน่เลย ใช่ พี่จำผิดนะ มันต้องเป็นถนนเส้นนี้ คือถนนแต่ละเส้นนะสามารถจับโปเกมอนได้เลยนะครับ มา ถ้าเราไปที่วงล้อหันษากันเนาะ ไป Let's go มาครับ ตอนนี้เราก็อยู่วงล้อหันษาเช่นเคยนะครับ ใน Randomizer Wheelock ไปนะครับ มาดูกันนะว่าเราจะ จับได้ กี่ตัว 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 สาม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  เอ้ย จับได้3ตัวนะครับ โอ้โห โชคดีมากเลยเนี่ย ไปทางเราไปจับกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Pokemon Soul Silver นะครับ เรามีบอลพร้อมไหม ถ้าเราไม่พร้อมเราต้องมาซื้อบอลก่อนเนาะ เราต้องเช็คก่อนนะครับ อู้โปเกมอนพร้อมเลยนะ ถ้าเรามาจับโปเกมอนกันเลย มาตัวแรกครับ ออก เซนิกาเมะนะครับ <laughs> ดีเหมือนกันเนาะ เพราะมันมีพัฒนาการร่างเลเวล16เอง เท่าลาติเลยเนาะ พี่ไม่กล้าตีอ่ะ ทางเราปาบอลเลยนะ ไปเลยโปเกบอลจงวับ โอ้ไม่เข้านะเนี่ย Water Spore จะทำให้ธาตุไฟเบาลงนะครับ เขากลัวเราใช้ท่าไฟแน่เลย ถ้างั้นเราจะลองใช้ท่า เอาเบาๆนะ ล็อกโท อย่าตายนะเซนิกาเมะ พอ เซนิกาเมะตาย <laughs> โอ้ย มาครับตัวที่สอง เซนิกาเมะ <laughs> เราไม่อยากฆ่านะแต่ว่า เอาความจริงนะพี่ไม่มี skill เราจะตีมันได้อะ เอ้ยทุกคนเคยรู้จักเปล่า เต่าเร็วอะทุกคนรู้จักเปล่าเต่าเร็วนะจะบอกให้ บอกเลยเต่าเร็วมากเลยนะ เออไม่เร็ว <laughs> ล็อกทูม เบาเป็ด พี่จะเอาอะไรไปตีมันวะ <laughs> อ๋อเรามีตัวตีตัดเลือดอยู่นะครับนั่นก็คือ อุ้ยจะว่าโหเกือบ ไปเลยบาร์เบอร์ เรามีตัวตีตัดเลือดนะครับคือบาร์เบอร์ก็ซูเปอร์แฟงกันเนาะ ล็อกทูม พี่อยากมี False Swipe สักตัวคือจะทำให้เลือดเหลือหนึ่งนะครับไม่ว่าจะตีไปล้านครั้งอะเลือดมันก็จะเหลือหนึ่ง ไปเลยซูเปอร์แฟง ตัดเลือดของเซนิกาเมะครึ่งหนึ่ง แล้วพี่ก็ตัดเลือดอีกนะครับ Water Spore โอเค เซนิกาเมะครับเขาไม่อยากโดนทิ้งอ่ะเขาอยากไปกับพวกเราเนาะ Super Fang เดี๋ยวเราตัดเลือดเขาอีกครั้งเดียวเนาะ ไป เร็วเร็วเราจะได้จับแล้ว Super Fang ตัดเลือด ขอร้องละอย่ามีท่าฮิวเลือด มาช็อตยิงโอ้โห นี่มันพลังขึ้นเต่าชัด มา บาร์เบอร์นี่คือตัวจับโปเกมอนชัดเลยนะถ้ามี False Swipe นี่จะเป็นตัวจับโปเกมอนของทีมเลยไปเลยครับโปเกบอล 1 2 3จับได้นะครับเรียบร้อย เราได้สนิกาเมะมาครอบครองแล้ว เนาะ มาเลยสนิกาเมะโปเกมอนพิษ <laughs> โปเกมอนพิษ อ๋อ เราต้องตั้งชื่อนะครับสนิกาเมะตัวนี้นะครับเขาจะต้องมีชื่อว่า เป็นผู้ชายด้วยตอนแรกก็ตั้งชื่อว่าเซจัง ไม่เอาละ เซนิกาเมะ เซนิกาเมะเหรอถ้างั้นเราตั้งชื่อให้ว่า เซ มันเป็นเต่าอะ ตั้งชื่อว่าฟาสแล้วกันเนาะ FAST ฟาส มาฟาส มาดูที่ stat ของฟาสกันนะครับ ฟาสมีท่า Rock Tomb เป็นท่าน้ำแข็ง อู้ตีเวทอ่ะ มี Grass Knot นะครับ จะตีตามน้ำหนักเนาะ Mud Shot นะ พลังขึ้นเต่านั่นเอง Rock Tomb ตกนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ทิ้งเนาะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เรายังมีโอกาส ดูตอนมันโตอ่ะ เอ๊ะมันจะไม่มีโปเกมอนเลยเหรอ อ๋อ นี่ไง ไอตัวนี้ไม่รู้วิวัฒนาการร่างยังไงอะ เอาไงดีอะ คือพี่ไม่รู้ว่ามันวิวัฒนาการร่างตอนเลเวลเท่าไหร่อะ จับหรือฆ่าทิ้งดีเลย <laughs> คือพี่เจอ2รอบแล้วไอตัวเนี้ยเห็นใจมันหน่อยปะ พี่ให้แค่3ลูกพอนะไม่เอาอะ คือมันเสี่ยงเกินไปอะ ฮะ เอาจับติดเฉย เอา อันนี้พี่ปาบอลไปโดยที่พี่ไม่ได้ตีเลยนะ จับติดเฉยเลย มาครับโปเกมอนบินมาแรง โอ้โห สีชัดเกิดมากเลย จากที่หินตีเข้าแค่ 0.5 กลายเป็นหินตีเข้าคูณ4โอ้ตายตาย เราตั้งชื่อมันว่าอะไรดี เหนื่อยใจจริงๆ ถ้างั้นเราตั้งชื่อว่า ไอรอนละกัน ไอรอน มาไอรอน หวังว่าจะหนานะไอรอน มาไอรอน เอ้า อ๋อ ลืมมาเดี๋ยวเราไปดูที่ stat ของไอรอนกันเนาะ ขอโทษนะลุง โอ้โห เทรนเนอร์โคตรเยอะเลยว่ะ เจอกลูม โอ้โห ดีแล้วเราไม่เจอไอ้นี่ ไอ้เนี่ยมันกินหิน <coughs> ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะที่พี่ไอนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า พี่เพิ่งกินน้ำมามันสำลัก แกรนป้า ฮะ ปู่เหรอ ปู่หรือตา เฮ้ย Nahmping นี่คือแกรนป้าของฉันเอง แล้วนี่ก็คือแกรนมาของฉันเองนะเข้าไปข้างใน ใช่ป่ะ พี่เดานะเนี่ย ใช่ครับ แกรนมา แกนมาจะรับฝากฟักไข่โปเกมอนเนาะ ถ้างั้นพี่จะฟักไข่ดีไหม ไม่เอาอะไม่อยากฟักอะ ถ้าฟักไข่ถือเป็นมอนฟรีนะครับ แต่ว่า มันนานอะไม่ชอบอะ ไปไป กันมา bye bye ไปแล้วก็ bye เหมือนกัน เฮ้ฉันมีไอดีดีๆเอาเบอร์ของฉันไปสิ What <laughs> อะไรอะ Daycare Lady What ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจอะครับ ตำรวจนี่คือเทรนเนอร์ใช่ไหม คือที่พี่ต้องหลบเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะพี่จะไปดู stat ของโปเกมอนก่อน เราต้องดู stat ของ ม่อน ม่อนน้อยก่อน แต่ว่าเราก็ต้อง มอบ การวิวัฒนาการร่างให้กับเซนิกาเมะก่อนเนาะ เพราะเซนิกาเมะมันวิวัฒนาการร่างเร็วกว่าไอตัวเนี้ย ไอรอนอะ มาเรามาดู move ของ ไอรอนดีกว่า เป็นโปเกมอนบินแมลงนะครับ Ability No Guard จะไม่มีวันตีพลาดดีนะ มีเดซิปมี Dragon Rage อ๋อ ดีฟหนามากเลยเนี่ย สายเวทเหรอ มี Dragon Burn Dazzling Punch Slash Super Fang โอ้โห ท่าก็ดีอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ใช้ป่ะ <laughs> เพราะมันโดนหินคูณสี่อะไม่ชอบอะไอตัวคูณสี่อะ ยกเว้นลาตินะลาติมันมีท่าป้องกันตัวอยู่ มา เอาจริงนะพี่ก็อยากสู้ยิมเลยอยู่หรอก แต่ว่ายิมเขายังไม่ให้เข้าเนาะครับ ยิมเขาจะให้เข้า part หน้าเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราจะกลับไปฟาร์มที่เดิมกันเนาะ ไป อู้เทรนเนอร์เต็มเลย อู้มีโปเกมอน โปเกมอน TM 63 Stealth Rock นะครับ เออ อ๋อ <laughs> เราสามารถคุยกับลาติได้เหรอเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย มาครับ เราจะต้องให้ fast นะครับ <laughs> ล้อเลียนเต่าสุดๆเลย fast Copy เองเป็น HM Slate อย่ามายุ่ง จืด โอ้โห ต้องมานั่งย้ายที่ พี่เป็นคนเรียบร้อยอะเนาะ ก็ต้องย้ายหน่อย มาครับ มาดูกันว่าเทรนเนอร์แถวนี้นะครับ เขาจะเลเวลโปเกมอนมากเท่าไหร่ แต่ยิม เฮ้ย ลืม ยิมที่2อะ มันเยอะมากเลยนะ แบบเลเวลอะ ฮิโนอาราชิเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเราเคยเจอแล้วเนาะ ฮิโนอาราชิเนี่ย ตาลาติ พี่อยากรู้ว่าดูโปเกมอนฝั่งตรงข้ามยังไงดูธาตุอะ กดไปที่ตัวของฮิโนอาราชิอะป่ะ เดี๋ยวจะลองดู เฮ้ย เรามาทำ อู้แรง แดดออก แดดออก ไม่ใช่ มันกดไปที่ตัวของฮิโนอาราชิไม่ได้อะ ถ้างั้นเราจะใช้อาร์มทัชครับ เพราะว่ามันเป็น อุ้ย not very effect กว่าเนี่ย พี่นึกว่าซูเปอร์นะเนี่ย Try attack ปราปราปรา โอ้โห อุ้ยแรง แรงมาก ไปเลยล็อกโท โป๊ะเข้าให้ ปีด โอ้โห เลือดลดยังกระน้ำ Try attack เฮือก โอ้ย สนิกามิเอ้ย เอ็งเอาตัวอะไรมาให้เราสู้วะเนี่ย ตบหัวมันเลย ครีนอเวลีเฟก น่าจะเป็นโปเกมอนต่อสู้ไฟ น่าจะใช่นะ ไป โอ้ย ไม่เอา เราจะไม่เมมเบอร์ เดี๋ยวคนโทรมาเยอะไม่ได้ โอ้ย ขี้เกียจเติมยา <laughs> ยาก็ อุ้ย เราไม่มีเงิน เออ ใช่ เราไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งยาเลยอะ เดี๋ยวพี่ค่อยมาซื้อนอกรอบแล้วกันเนาะ แล้วก็ฟาร์มนอกรอบแล้ว ไม่ไหวว่ะ เออ เราต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไว้ก่อนเนาะ เราสามารถไปเอาจักรยานได้นะครับ ในนี้เนาะ ตรงนี้ครับ เราสามารถมาเอาจักรยานจากตรงนี้ได้ เย้ ผมขอจักรยานหน่อย เราได้จักรยานมาแล้วครับ เราแค่มากดคุยเอง เราก็ได้จักรยานละ เย้ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งแล้ว ขี่ไอเทม โอเค จักรยาน register เลย มา ขี่จักรยาน เดี๋ยวเราจะไปฮิวกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปใต้ดินเนาะ ไป เขาเรียกว่าไปทำอะไรนะ พี่ลืมอะว่าเราจะต้องไปทำอะไร เรา ลงไปใต้ดิน เราลงไปได้ <laughs> ลิ้นพัน เราลงไปใต้ดินเพื่ออะไร คือตอนนี้เราจะต้องไปตามหา หัวหน้ายิม แต่เราไม่รู้ว่าหัวหน้ายิมอยู่ไหน มา register ก่อน ใช้จักรยานก่อน หัวหน้ายิมอยู่ข้างบนป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใต้ดินมันแค่ลงไปเอาของ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ นี่มัน ไม่ใช่ เรามาผิดทาง มันขึ้นบนไม่ได้นะ ขึ้นบนมันจะไปต่อเลยอะ มา โอ้ยฟ้าจะไปทำอะไรได้วะ <laughs> อยากรู้จริงๆ อ่ะไปเลยไฟ เดี๋ยวพี่ไปฟาร์มลาตินอกรอบเอา เพราะมัน กว่าจะฟาร์มได้ นานมาก เทรนเนอร์ตรงนี้พี่จะกวาดให้หมดเลย ถ้าว่างนะ พี่เบรกเหรอ ไม่เข้าหน้า ไฟนะคือท่านเทพรู้ไหม ตายซะไซคิ ดามีดู ตูด เฮ้ยไม่ตายเหรอโฟกัสเซสอะ โอ้ไม่ตายจริงๆว่ะ อ๋อ <laughs> เจ็บนะ แกรู้ไหมว่าทำให้ฉันโกรธมันจะเกิดอะไรขึ้น แผ่นดินสั่นสะเทือนยังไงล่ะ โป๊ะ เรียบร้อยครับ ฟาสเลเวล12ไฟเลเวล19โอ้โห ไฟเลเวลขึ้นง่ายมากทุกคน โอ้ถ้าเทียบกับลาตินะ ถ้าลาติไม่ใช่คู่หูนะ พี่ทิ้งไปละ เอ๊แล้วหัวหน้ายิมมันไปไหนอะ ไอ้นี่คืออะไรอะ หมอดูเหรอ ไม่เอา ไอ้นี่คือทางลับใต้ดิน แล้ว อ๋อ เดี๋ยวนะ มันยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องเข้านะครับ ก็คือที่นี่ เราจะต้องมากด เอาของนะครับ ก็เราก็ต้องมาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ อ๋อ เราต้องมาคุยตอนที่เราชนะยิมแล้ว พี่นี่ก็ลืมไป อันนี้บ้านคนปกติเหรอ ใช่ครับบ้านคนปกติ โอ้ย แล้วหัวหน้ายิมไปไหนครับเนี่ย เอ้ย นี่มันแก๊งนักเก็ตนี่หว่า แก๊งนักเก็ต ตรงนี้คืออะไรอะ ไม่เคยมาแฮะ เอ้ามันวาร์ปได้เหรอ เอามันคือที่ไหนพี่ไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย เอ้า เอามาชั้นไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ไม่เราจะลง ไปไป ตรงนี้ไม่เกี่ยว ไม่ เราจะไม่ยุ่งกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง โอ้ย วังวนอยู่ตั้งนาน แว้นแว้นแว้น ทำไมแก๊งร็อกเก็ตยืนมองที่นี่อ่ะ เราต้องลองเข้าไปดูแล้ว อ๋อ หัวหน้ายิมนี่ไง หัวหน้ายิมอยู่ตรงนี้ <laughs> พี่ลืมไปได้ยังไง คือจะต้องตอบคำถามของเขาให้ถูกนะครับ ไม่งั้นหัวหน้ายิมไม่ยอมกลับ มาครับคำถามนะครับ พี่บอกเลยนะ พี่เชี่ยวชาญการเดา yes อ่าฮะ นิโดรัน โอลีฟีเมีย คือ อ๋อ <laughs> คือ พี่ไม่เข้าใจว่ะ <laughs> เอาความจริงนะ พี่ไม่เข้าใจ อ่ะตอบคำถามครับ คำถามแรกตอบ yes คำถามที่สองตอบ no what เอาทำไมผิดอ่ะ อ่ะพร้อมตอบคำถามครับ คำถามแรก เท่าแบบ อะไรไม่รู้อ่ะ ถูกต้อง คำถามที่สองนิโดรัน มี เราต้องตอบ yes ดิ เออ อันนี้ตอบ no เป็นไง เมจิครับ สามารถเรียนเทียมได้ไหม ไม่ <laughs> พี่อ่านคำถามผิดโอ้อุตส่าห์ตอบไปเกือบคำถามสุดท้ายแล้ว โอ้อุตส่าห์เดานะน่ะ เราต้องตอบ yes yes no นะครับ yes เฮ้ยชิ อ้ามือลั่น <laughs> โอ้แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ red card yes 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 ถูกต้อง แล้วก็ yes ว้าว What the อ้าว <laughs> กูจะบ้าตาย Yes, yes, no, yes, no, yes, yes, no, yes แล้วก็ no เย้ ถูกหมดแล้ว คุณได้เลดี้การ์ดโอ้ น้ำตาจีไหล ว้าวนายได้เลดี้การ์ดได้ไงเนี่ย เก่งจุงเบย ปาฉันกลับไปที่ยิมดีกว่า <laughs> ได้เหรอ โอ้ กูจะบ้าตาย <sighs> คลิปนี้เรามาทำอะไรเนี่ย เรามาจับโปเกมอนเหรอ <laughs> เราไม่ทำอะไรเลยคลิปเนี้ย คลิปเนี้ยจะสั้นหน่อยเนาะ ทุกคนอาจจะเบื่อก็ได้ อ๋อ คือคลิปเนี้ยเราไม่ทำอะไรเลยอะ เป็นคลิปที่แบบ บูบีไม่ทำอะไรเลย งงมากเลยอะ เอ้า อะไรเนี่ย เออ พี่ก็งง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ